สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับมื้อนี้ก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกินคือเก่าพี่น้องค่ำแล้ว พระอาทิตย์จะตกดินแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวมาดูว่าแม่ครัวจะเฮ็ดเมนูอะไรกินพี่น้องจะทำเมนูอะไรกินครับผม นี่เป็นแนวต้มแน่นอนครับ นี่เครื่องปรุงพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องอาจจะต้มยำครับผม มาดูว่าวันนี้ต้มยำอะไร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ต้มปลาค่ะมันสิต้ม
นี่ต้มปลาพี่น้องปลานิล
ต้มส้มปลานิล
นิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ใส่ใบม่อนพอพี่น้องใบม่อนนี่ใส่แซ่บนัว
ใบผงชูรส
พริก ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือเก่าค่ะนั่นกินข้าว เครื่องเทศเนาะค่ะ
ลองดูปลา
ใส่มะขามเปียก
ปลานิลตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง
ปลานิลค่ะ
ไปจับมาก็ตลาด
โลกอ้วน <laughs> จะมาจากตลาด น้ำร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดพุด
เตาฟืนคือเก่าพี่น้องนี่แหละ
บรรยากาศบ้านๆคือเก่าล่ะพี่น้องเออว่าได้ไปไสเนาะค่ะชีวิตอยู่แต่ทงไฮ่ทงนา
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนพี่น้อง
เพื่อน
หาอยู่หากิน
ฟ้าไว้ให้มันเดือดกันเนาะพี่น้องเนาะ
รอเดือดพี่น้อง นี่ก็จะหกโมงแล้วพี่น้องพระอาทิตย์จะตกดินแล้วครับ เอางัวเอาควายเข้าคอกมาแล้วพี่น้อง
ตายนี่กัน
ใส่เห็ดด้วยพี่น้อง วันนี้อ่ะ
ใส่เห็ดก่อนเด้อพี่น้อง
วันนี้เมนูเมนูเอ่อ
ใส่เห็ดฟางน้ำค่ะ เห็นบ่ล่ะ
เมนูอาหารภาคกลาง เหรอ ต้มยำนึกว่าจะต้มยำ
บอต้มส้มแบบอีสานอีสานนี่แหละค่ะพี่น้อง
อืม
ปิดฝาไว้ให้เดือดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเขาจะว่าปรุงเครื่อง
ครับพี่น้องเดือดแล้วพี่น้อง เตรียมปรุงเครื่อง เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็ม เออพี่น้องนี่ใส่เห็ด สดฮ้อนๆอากาศร้อนๆสดร้อนๆที่ได้โล่งๆ
ใส่มะเขือเทศลงไปน้ำค่ะ พริกใส่ที่หลังเนาะพี่น้องเนาะแบ่งไว้ถ่ายเล็กน้อยน้ำ
เตรียมปรุงรสพี่น้อง
ใส่เกลือค่ะ เกลือจักหน่อยเนาะค่ะ ใส่รสดี
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายใส่หลาย มีน้ำตาลด้วยค่ะตัดน้ำตาลจักหน่อย
หอมพี่น้องหอม
ตามด้วยผงชูรสค่ะ ใส่น้ำปลาน้ำเนาะพี่น้อง
พี่น้อง ตะวันจะตกดินแล้วครับ
โอ้ยอากาศร้อนร้อนพี่น้อง
อากาศร้อน
อีสานบ้านเฮานี่ร้อนคักร้อนแน่เลยค่ะ อยากให้มันมีแต่หน้าหนาวเด้พี่น้อง <laughs> มันร้อนมันร้อนก็โพด ซิมเบิ่งรสชาติกันเนาะค่ะ
หอมหอม
ว้าว เติมเกลืออีกจักหน่อยเนาะค่ะ
งั้นจะกระโดดลงหม้อจะต้มไก่แหละ ใส่มะขามจักหน่อยพี่น้อง นัวแล้วแซ่บแล้ว
ซิมเบิ่งอีกรอบกันค่ะ
หอมหอมพี่น้อง วังหกล่ะ
แล้วพี่น้องสุกแล้ว
แป๊บสุกแล้วพี่น้องมา
แล้วพี่น้อง โอ้ยฮ้อน ใส่ผักหอมลงไปเลยค่ะต้นหอมผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะ
เติมความหอมเข้าไปโอ้ย
ว้ายพี่น้องหอมแซ่บแซ่บหอมหอม
นำกันเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินต้มส้มปลานิล
สดฮ้อนๆ
ตักไปทาเด็กหน่อยกันเนาะค่ะ
เอาเข่า เอาเข่าสวย
คือเก่าค่ะพี่น้องต้องไปทาเด็กหน่อยเขาจังใส่พริก
เฮ็ดเอาเฮ็ด อืม
มาอีกตอนกัน ตักไปทานนิดหน่อยก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกเนาะพี่น้องเนาะพริกทอดค่ะใส่พริกทอดพริกแห้งเอามาทอด
หอมเลยพี่น้องก็เนี่ย
โอ้ยหอมค่ะพี่น้องหอมพริกทอด เด้อค่ะวันนี้มากินนำกันค่ะ
พี่น้อง
ต้มส้มปลาพี่น้องต้มส้มปลานิล
ต้มส้มปลานิล
มาเด้อพี่น้องมันมาซดน้ำมันฮ้อนๆนำกันค่ะ หอมหอมพริกเผาทอด
ลูกพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันทั้งป้อนข้าวลวก
เด้อพี่น้อง
ต้มส้มปลาค่ะ
ต้มส้มปลาสดฮ้อนๆมาสดฮ้อนๆกันพี่น้อง
ให้แม่ป้อนให้แม่ป้อนก้างก้างลูกก้างปลามีก้าง มาซดฮ้อนๆนำกันเด้อพี่น้องแกงแล้วใหม่ๆ
สดฮ้อนๆพี่น้อง
แซ่บแซ่บพี่น้องนัวค่ะ
อืม มีแห้งพี่น้อง
ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ย
อากาศร้อนๆแล้วกินต้มปลาร้อนๆก็แซ่บพี่น้อง
เอาซดน้ำซดน้ำมะ
มะเขือหวานๆพี่น้อง
ขอยายป้อนข้าวลูกก็เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอากินบ่ออย
ปลาก็หวานมะเขือก็หวานลูก
มาลุกขึ้นมา
แม่ป้อนพ่อกินก่อนเด้อพี่น้อง กินก่อน
ต้มปลาค่ะเด็กหน่อย เพิ่งหิวข้าวพี่น้องเอ้ยหิวจนสั่น
อืม
แม่ป้อนแม่ป้อน นี่ปลา อ๋อ แซ่บแซ่บ
อืม แม่กินข้าวไหม
มันกินก่อนนะลูก
เจียวหน่อยพี่น้อง
เอามึงจะไปกินที่ไหนเอา
อ๋อพี่น้องหอนหอน
อากาศร้อนๆกินร้อนๆพี่น้อง มันถึงจะส่วง
ไม่ได้จะก่อนไม่ได้
หอนตื้มกันอีกพี่น้องเอ้ย
ชื่นใจ
ว้าหอนพี่น้องเอ้ยหอน จำแก้ว
ปลาขึ้นมา อืมย่าให้เราดีปลาดีปลานี่ไหมปลาไหม
มีลูกมามา
นี่ปลาที่ปลาลูกที่ปลาปลากินได้
เอาภูมิใจมา เอาเอาเอาป่าเนาะ มีป่า นี่แม่ป่าไหมภูมิใจ น้ำแม่นี่แม่ป่าไหม
โอ้ยกินกุ้งแล้วปลา ย่านกลางมัน
แสบแสบเนี่ย ที่เขาก็อยากเขาสั่งอยาก
เอาเอา
เขาก็อยากไม่ได้กินข้าวเที่ยง
รับอะไรคะ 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 ขนมเหรอคะ
เผ็ดจังเลย
อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่ไม่
เพราะว่าพี่น้องแซ่บแซ่บทั้งแซ่บทั้งฮ้อน
เออสวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะกินข้าว
นี่ค่ะ
เก็บน้ำน้ำไหลอยู่
จ้า
สวงว่ะ ยกหม้อมามายกหม้อมาเทน้ำใส่เลย
อืม
มา โอเค ไม่ค่ะ
น้องดำเฮียลงเด้อไม่ใช่
ตักไปเลย
อืม มันหาดเอง
สดน้ำจนพี่น้องน้ำมาพ่อ
เอามาแล้ว เอานางอยู่ซื่อได้บ่อ่อยเดี๋ยวนี้
น้ำไม่ร้ายยังแสบพี่น้อง
โอ้ย
นางอยู่ซื่อกูได้บ่อ่อยเอาบักลา
สดน้ำมันฮ้อนมันแซ่บ อ่ะ
เอาพูดมา ไปเรียนน้ำ
มาพี่น้องวันนี้น้ำร้ายค่ะเต็มหม้ออยู่พี่น้องเอ้ยมามามากินน้ำกันค่ะ ใส่ไปคนยังสอบ
อ้าวหอน โอ้ย หอนเพชร
ฮ้อน ฮ้อนสิละมีแห้ง
เพชรหอน
จำแกง คือเจ้าจำไหม
โอ้ยจุดวางแล้ว
นี่ก็เลย นี่นะคะอยู่สีหนาวะ
เห็นมาแล้วห่อน
หอนหักหอนแนวเขาอยู่เขามาก
ไปดูแต่มันลุ่มก่อน มัดมัดดิมัดมันเล่นน้ำเนี่ย
หืม อืมไม่เล่นละไม่เล่นแล้ว
เอาเดี๋ยว จะไปดังไฟคือซอยนี่คือได้เอาเอาเอา เอาภูมิใจนะ
ดูกระดูกของเด็กมัน
ว่าพี่น้องแหกแห้ง บ่แล้วง่ายพี่น้อง
ไม่อยากหรอก ทางนางทาไม่เนี่ย
แซ่บ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บ่แล้วง่ายค่ะบ่แล้วง่าย
เอาเอา
วันนี้คำก่อน
เวลามันกินแค่นี้
ฝากปิดคลิปพี่น้องให้
อีนอนนะอิ่มแล้ว
ก่อน
เนี่ยก่อน
อิ่มแล้วไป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 